มาคุยเรื่องประเภทของดิจิม่อนกันดีกว่าว่าวัคซีน Data ไวรัสเนี่ยมันมีอะไรให้เราพูดถึงกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนประเด็นเรื่องดิจิม่อนในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรามาในประเด็นที่พื้นฐานของพื้นฐานเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของประเภทดิจิม่อนนั่นเองนะจะว่าเป็นพื้นฐานขนาดนั้นไหมมันก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทแรกๆที่ถ้าคนที่จะรู้จักหรือจะเล่นเกมดิจิม่อนอะไรพวกนี้ต้องรู้เอาไว้นะครับวันนี้ผมจะยกหยิบประเด็นเรื่องของประเภทดิจิม่อนมาพูดคุยนะครับว่าดิจิม่อนมีประเภทอะไรบ้างซึ่งคัดมาแล้วจะพูดได้เนี่ยก็คงเป็นประมาณ6ประเภทนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักแค่วัคซีน Data ไวรัสนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมขอเรียกไอ้พวกนั้นนะว่าเป็นประเภทหลักกันละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเรียกว่าประเภทจำเพาะก็แล้วกันซึ่งก็มี3เหมือนกันเนาะก็รวม3บวก3ก็เป็น6ประเภทดิจิมอนตามในคลิปนี้นั่นแหละครับและเดี๋ยวพออธิบายเรื่องของประเภทดิจิมอนโดยองค์รวมที่เป็น lore story ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการหยิบยกเรื่องราวของในเกมในอนิเมะที่มีการพูดถึงมาเล่าให้กับทุกคนฟังด้วยนะครับประเภทของดิจิมอนนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาที่ผมมีการพูดถึงดิจิมอนตัวหนึ่งเนี่ยทุกคนสังเกตไหมว่าผมจะพูดถึงระดับต้องพูดถึงรูปแบบนะครับแล้วก็พูดถึงประเภทซึ่งประเภทของดิจิมอนเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่ามันมีไว้เพื่อเป็นองค์ประกอบภายในร่างกายครับที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนจะเรียกว่าชนิดก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าภาษาไทยมันค่อนข้างจะพูดได้ในหลายๆบริบทในหลายความหมายนะครับแต่ว่าผมติดการใช้คำว่าประเภทมาแล้วนะครับผมก็จะอธิบายว่าประเภทของดิจิมอนเนี่ยมันคล้ายๆกับพวกธาตุที่อยู่ในตัวของโปเกมอนนะครับที่จริงเนี่ยจะบอกว่าในคลิปนี้อาจจะมีการ mention ถึงเรื่องราวของโปเกมอนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในความเข้าใจของผมที่ทำให้เข้าใจพวกดิจิมอนได้มากขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีพื้นฐานมาจากการที่เรารู้จักโปเกมอนเหมือนกันครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเภทดิจิมอนนะครับมันเริ่มมาจากประเภทประเภทหนึ่งนะครับซึ่งจะเรียกว่าประเภทฟรีซึ่งประเภทฟรีเนี่ยมันเป็นประเภทที่อยู่มาตั้งแต่เมื่อบรรพกาลแล้วนั่นเองนะแล้วอยู่มาตั้งแต่เมื่อบรรพกาลแล้วก็นับว่าต้องเป็นดิจิมอนโบราณถึงจะมีประเภทแบบนี้ใช่ไหมครับดิจิมอนที่มีประเภทแนวๆนั้นก็เป็นพวกแบบวีมอนอย่างเงี้ยในของภาค Zero Two ที่เราจะได้เห็นกันเนาะซึ่งดิจิมอนประเภทฟรีนี่ก็คือจะมีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วทีนี้พอดิจิมอนเหล่านั้นมีการคัดเลือกคัดสรรการวิวัฒนาการตามธรรมชาติเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้รับคุณสมบัติธาตุติดตัวมันกลายเป็นวัคซีน Data ไวรัสอะไรก็ว่ากันไปครับและทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นมีการค้นพบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับว่ามันจะมีเรื่องราวของการที่ดิจิมอนตัวหนึ่งสามารถมีได้หลายประเภทอยู่ในตัวของมันแต่ว่ามันจะไม่มีการเปิดเผยครับแบบนี้เราจะเรียกว่า variable ครับผม variable คือดิจิมอน1ตัวเนี่ยสามารถที่จะมีวัคซีน Data หรือไวรัสอยู่ในตัวก็ได้เหมือนกันนะครับพวกดิจิมอนที่เป็นแบบว่า variable เนี่ยก็คือจะเป็นพวกดิจิมอนสปิริตที่มีระดับเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับตอนต้นผมบอกไว้ว่ามี6ประเภทใช่ไหมเมื่อกี้มีฟรีแล้วก็วัคซีน Data ไวรัสที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วก็มีเพิ่มเป็น variable อย่างที่บอกนะและทีนี้มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่เราไม่สามารถระบุนู่นนี่นั่นอะไรเกี่ยวกับมันได้เลยครับมันก็คือไม่ระบุประเภทนั่นเองนะซึ่งก็มีอยู่ในดิจิมอนแปลกๆดิจิมอนที่มันดูมีความสยองขวัญอยู่ในตัวของมันอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ก็อย่างเป็นเดียโบโลมอนอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีความประหลาดอยู่ในตัวเนาะแล้วก็ จะไม่สามารถระบุประเภทได้นั่นเองครับทีนี้ประเภทที่อยู่ในตัวของดิจิมอนมันก็จะส่งผลในแง่ของตัวนิสัยนะครับแล้วก็ส่งผลในแง่ของการต่อสู้ที่ผมยกโปเกมอนมาพูดเนี่ยมันจะง่ายๆเลยนะถ้าใครเคยเล่นโปเกมอนตอนที่เราเริ่มเกมมันจะมีโปเกมอนเริ่มต้น3ตัวให้เราใช่ไหมครับพืชน้ำแล้วก็ไฟพืชชนะน้ำน้ำชนะไฟไฟชนะพืชวนกันอยู่อย่างนี้ถูกไหมแต่ทีนี้นะครับผมถ้าเป็นดิจิมอนเนี่ยง่ายๆนะเอาเป็นประเภทที่มันมีการแพ้ทางซึ่งกันและกันเวลาดิจิมอนสู้กันนะครับไวรัสชนะ Data Data ชนะวัคซีนวัคซีนชนะไวรัสมันก็เป็นลักษณะของการวนแบบนี้เหมือนกันนะครับและทีนี้นะครับผมไอ้พวก free variable หรือประเภทไม่ระบุแน่ชัดอย่างเงี้ยครับถ้าตีเป็นธาตุของโปเกมอนเราจะตีเป็นธาตุอะไรดีเราก็ตีเป็นธาตุ normal ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวก3ธาตุเมื่อกี้ที่มันต่อสู้กันใช่ไหมมันก็จะมีลักษณะของการชนะทางซึ่งกันและกันครับแต่ว่าพอมาเป็นธาตุ normal ปุ๊บเนี่ยในโปเกมอนก็จะชัดเจนนะครับว่าธาตุ normal มันไม่ได้ส่งผลว่าแพ้หรือชนะแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นความเสียหายตามปกติไปอะไรแบบนั้นนะครับผมแล้วก็ประเภทของดิจิมอนนะที่ผมบอกไปว่ามี6แบบที่จริงมันจะมีแถมมาให้อีกหนึ่งแต่ว่าเนี้ยผมไม่นับว่าอยู่ในประเภทครับนั่นก็คือเป็นพวกดิจิมอนทารกนั่นเองนะดิจิมอนทารกอะครับมันไม่มีประเภทครับคือแบบดิจิมอนเนี่ยเวลาที่ผมหาสารานุกรมนะฮะมันก็จะมีเป็นพวกแบบประเภทบอกตามที่ผมบอกไป6อันเมื่อกี้แหละแต่ว่าถ้าเรา search ในส่วนของดิจิมอนทารกเนี่ยครับผมเราจะพบว่ามันไม่มีประเภทเขียนไว้ตั้งแต่ต้นครับในความหมายก็คือว่าถ้าพูดถึงการชนะทางอย่างเงี้ยผมว่าก็ตีเป็นการไม่แพ้ทางแล้วก็ไม่ชนะทางก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าตามปกติแล้ว common sense ของพวกสารานุกรมดิจิมอนมันคงต้องการสื่อแล้วว่าพวกดิจิมอนทารกเนี่ยยังไงก็ไม่ควรจะเอาไปต่อสู้อยู่ขนาดนั้นอยู่แล้วครับก็เลยไม่รู้ว่าจะระบุประเภทไปให้มันเสียเวลาทำไมอะไรประมาณนั้นเนาะนี่ก็คือ concept ของพวกประเภทของดิจิมอนคร่าวๆนะทีนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับทีละกลุ่มนั่นเองนะกลุ่มแรกเรียกว่าเป็นกลุ่มของประเภทหลักครับว่าเป็นประเภทหลักนี่คือว่าดิจิมอนเนี่ยมีตัวใหม่ๆมามันก็จะเข้า3ประเภทนี้แหละก็คือเป็นวัคซีน Data ไวรัสแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยถามว่าจะเข้าไปอยู่ในประเภทจำเพาะที่เป็นไม่ระบุชัดเจนอย่างเงี้ยพอไหวนะครับแต่ว่าประเภทฟรีประเภท variable เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีแหละนะครับผมถ้าเป็นดิจิมอนประเภทหลักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละประเภทเนาะประเภทแรกก็ต้องเป็นประเภทวัคซีนนะครับผมเขาจะระบุเลยว่าเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะของการชอบปกป้องตัวเองแล้วก็ชอบปกป้องพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะมีนิสัยที่ดีนะครับแล้วก็มีความสงบอยู่ในจิตใจค่อนข้างเยอะซึ่งอันนี้ก็คงจะไม่แปลกอะไรถ้าเกิดว่าเราเห็นดิจิมอนวัคซีนหลายๆตัวเนี่ยก็ดูจะเป็นคนดีแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วดิจิมอนที่เป็นประเภทวัคซีนแล้วก็ดูดุร้ายอย่างเงี้ยมันมีไหมมันก็มีครับแต่ว่ามันจะอ้างอิงพื้นฐานของนิสัยพื้นฐานของการใช้ชีวิตเนี่ยตามที่ได้บอกไปว่ามันมักจะอยู่ของมันอยู่กับกลุ่มของมันแล้วก็พยายามปกป้องตัวเองปกป้องกลุ่มของเพื่อนพ้องจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับดิจิมอนประเภทวัคซีนนะครับจะเป็นประเภทที่มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า virus buster ครับซึ่งดิจิมอนพวก virus buster เนี่ยก็ต้องบอกว่าบางตัวก็ระบุไปเลยว่าเป็น virus buster ตรงๆนะครับผมอย่างเช่นรีโวมอนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นดิจิมอน virus buster ซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะไปไล่ล่าไล่กำจัดพวกแบบดิจิมอนไวรัสนะครับเพราะว่าวัคซีนแหละอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นประเภทที่ได้เปรียบไวรัสนั่นเองนะมันก็จะเป็นประเภทที่พยายามกำจัดดิจิมอนชั่วร้ายแนวๆนั้นไปครับก็ถือว่าดิจิมอนวัคซีนที่เน้นการปกป้องตัวเองเป็นหลักถ้าเกิดว่าจะมีดิจิมอนวัคซีนตัวไหน ที่ออกเป็นแนวบุกก็จะเป็นพวกไวรัส buster เป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับประเภทต่อมาไหนๆก็พูดแล้วนะครับผมก็เป็นประเภทไวรัสกันเลยครับดิจิมอนประเภทไวรัสนะครับผมลักษณะของการใช้ชีวิตแล้วก็พื้นฐานของนิสัยของพวกมันส่วนใหญ่นะจะเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่พื้นที่ของตัวมันเองคล้ายๆวัคซีนนะครับแต่วัคซีนเนี่ยเน้นในการปกป้องพื้นที่ของตัวเองแต่ถ้าเป็นดิจิมอนไวรัสจะเน้นขยายพื้นที่ครับผมก็คือว่ามันจะมีการเพิ่มจำนวนปริมาณของพวกมันเองด้วยแล้วก็มีการขยายเผ่าพันธุ์ออกไปให้อยู่ในบริเวณที่กว้างขึ้นนะครับเรียกว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ตัวมันแล้วก็ตัวของเพื่อนๆของมันเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้โดยแน่นอนว่าถ้าเป็นดิจิมอนไวรัสที่มีพื้นฐานนิสัยแนวนี้มันก็ต้องมีการไปรุกรานพื้นที่ของชาวบ้านนั่นเองครับก็ให้มันชัดเจนเลยนะว่าวัคซีนกับไวรัสเป็นปฏิปักษ์กันด้วยประการฉะนี้เลยครับคือวัคซีนไม่บุกแต่ว่าไวรัสเนี่ยเน้นบุกนั่นเองนะแล้วก็ต้องบอกว่าดิจิมอนไวรัสเนี่ยจะมีความดุดันอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความไม่เกรงใจใครและแน่นอนผมก็ต้องพูดในมุมของตัวดิจิมอนไวรัสด้วยนะครับเรียกร้องความเป็นธรรมนะว่าดิจิมอนไวรัสดีๆก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเราพูดถึงแบบวัคซีนไวรัสอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบให้ง่ายๆเลยนะถ้าเป็นดิจิมอนภาค Adventure อย่างเงี้ยของอากุมอนอากุมอนเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนวัคซีนนะครับแหมวัคซีนก็อาจจะเป็นคนดีเลยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับของภาค Tamer อย่างเงี้ยกิลมอนเป็นดิจิมอนของพระเอกเหมือนกันเขาก็ให้เป็นประเภทไวรัสนะครับแต่มันก็จะสื่อเรื่องของความดุดันที่ผมบอกมาเมื่อกี้แหละและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นในส่วนของดิจิมอนที่เป็นไวรัสนะครับนั่นก็คือดิจิมอนที่เป็นสีดำนั่นเองครับดิจิมอนที่เป็นสีดำเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากมายถูกปะอันนี้ผมพูดในลักษณะที่ว่ามีการเปลี่ยนชื่อจากแบบว่าสมมติอากุมอนกลายเป็นอากุมอนสีดำวอร์เกรมอนเป็นแบล็กวอร์เกรมอนอย่างเงี้ยดิจิมอนประเภทไวรัสเนี่ยครับผมมันจะมีคุณสมบัติแบบนี้ค่อนข้างเยอะตรงที่ว่าดิจิมอนที่มีคุณสมบัติประเภทดั้งเดิมของมันเนี่ยเป็นดิจิมอนวัคซีนหรือ Data และทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีกลไกการเปลี่ยนประเภทให้กลายเป็นประเภทไวรัสปุ๊บมันก็จะตามมาพร้อมกับสีดำหรือเราจะเรียกลำดับใหม่เรียกว่ามันกลายเป็นสีดำแล้วมันก็กลายเป็นประเภทไวรัสก็ได้ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการกลายเป็นสีดำด้วยสายพันธุ์ของดิจิมอนนะครับไม่ใช่การรับสิ่งที่เรียกว่า Black Digital เข้าไปครับ Black Digital เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสสารอันนึงใน Digital World นะครับที่สามารถเปลี่ยนสายพันธุ์ของดิจิมอนตัวนั้นให้กลายเป็นดิจิมอนที่เป็นสีดำได้เนาะแต่ว่าถ้ากลายเป็นสีดำด้วย Black Digital เนี่ยเจ้าพวกนี้ส่วนใหญ่จะยังอยู่ในประเภทเดิมครับผมยกตัวอย่างเช่นโอเมกามอนโอเมกามอนเนี่ยพอได้รับ Black Digital ปุ๊บเปลี่ยนไปเป็นโอเมกามอนสวัสอย่างเงี้ยเขาก็ยังเป็นประเภทวัคซีนอยู่นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์ดิจิมอนที่เกิดจากความเป็นไวรัสในตัวก็จะกลายเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสไปเลยครับยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกสายพันธุ์กาบูมอนอย่างเงี้ยสายพันธุ์อากูมอนอย่างเงี้ยครับพวกสายสีดำเนี่ยคือเป็นพวกดิจิมอนที่เป็นไวรัสทั้งหมดเลยนั่นเองเนาะประเภทต่อมาก็จะเป็นประเภท Data นะครับซึ่งดิจิมอนที่เป็นประเภท Data เนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องคุยมันน้อยนะครับคือมันเป็นดิจิมอนที่ถ้าเอาพื้นฐานการใช้ชีวิตพื้นฐานการมีชีวิตอยู่ใน digital world ของมันเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่คิดว่าเข้ากับตัวเองครับและมันเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามักจะอยู่รวมกันในหมู่ของความเป็นดิจิมอนประเภท Data เท่านั้นครับผม ดิจิมอนประเภท Data ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่สุงสิงกับดิจิมอนประเภทไวรัสจะไม่สุงสิงกับดิจิมอนประเภทวัคซีนเลยนะครับแต่พื้นฐานของพวกมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีนิสัยที่ไปรุกรานใครหรือไม่ได้มีนิสัยที่ยึดติดอยู่กับพื้นที่ยึดติดอยู่กับอาณาเขตของมันอย่างเดียวเรียกว่าเป็นดิจิมอนที่มีความสามารถในการปรับตัวค่อนข้างดีแล้วก็ในบรรดา3ประเภทนี้มันเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะของการเคลื่อนย้ายพื้นที่อย่างเงี้ยเยอะกว่าดิจิมอนประเภทไวรัสแล้วก็ประเภทวัคซีนครับผมด้วยความสามารถในการปรับตัวของมันนั่นเองครับแล้วก็มีข้อมูลที่บอกย้ำไว้เลยนะครับว่าดิจิมอนประเภท Data นี้มันจะไม่ปักตัวอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นระยะเวลานานด้วย2ปัจจัยปัจจัยที่1ก็คือปัจจัยภายนอกแบบที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้ามีดิจิมอนไวรัสมาบุกยึดพื้นที่ดิจิมอน Data จะไม่ต่อสู้จะไม่ปกป้องพื้นที่ของตัวเองแต่จะย้ายหนีไปเลยอย่างนั้นหรือถ้าเป็นปัจจัยที่2คือถ้าเกิดว่ามันเบื่อพื้นที่เดิมแล้วมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ของมันได้โดยที่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยเป็นเอกเทศแล้วก็ไม่ต้องยึดโยงว่าจะต้องย้ายถิ่นฐานพร้อมๆกับเพื่อนอย่างนี้นะครับดิจิมอนประเภท Data ก็คือสามารถที่แบบฉายเดี่ยวได้ดีกว่าดิจิมอนวัคซีนแล้วก็ไวรัสอย่างที่บอกไปครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวของประเภทหลักเนาะต่อไปจะเป็นประเภทจำเพาะบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวมาเจาะกันครับผมประเภทแรกก็ต้องเป็นประเภทฟรีนะครับผมประเภทฟรีหรือประเภทอิสระนั่นเองนะดิจิมอนเหล่านี้นะครับผมมันมีตัวตนมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยที่อยู่ในประเภทฟรีนะครับผมมีอยู่แค่5ตัวเท่านั้นครับผมคือจะมีเป็นวีมอนฮอกมอนอามาดิมอนวอร์มอนแล้วก็สปาดามอนนะครับผมซึ่งเจ้าดิจิมอนพวกนี้แน่นอนว่าพวกมันก็มีสายวิวัฒนาการของมันที่มันเติบโตไปเป็นดิจิมอนตัวอื่นได้นะครับแต่เรากำลังพูดในแง่ของดิจิมอนฟรียุคที่มีการเกิดของพวกดิจิมอนประเภทฟรีนี้นะครับผมมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าดิจิเมนทัลซึ่งดิจิเมนทัลนะครับผมมันก็ไม่ใช่ไอเทมที่เอาไว้เปลี่ยนร่างดิจิมอนโดยเฉพาะนะแต่ว่ามันสามารถที่จะส่งพลังออกมาให้ดิจิมอนบางตัวที่เหมาะสมกับดิจิเมนทัลนั้นๆทำให้ดิจิมอนตัวนั้นกลายเป็นดิจิมอนที่เป็นร่าง armor ครับซึ่งดิจิมอนร่าง armor แต่ละตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีกลไกความสามารถความแข็งแกร่งเนี่ยที่แตกต่างจากดิจิมอนระดับทั่วไปนะครับแต่ให้เข้าใจว่าดิจิมอนที่เป็นร่าง armor ทั่วๆไปครับความแข็งแกร่งของมันเนี่ยกลางๆเลยนะจะอยู่ในระดับโตเต็มวัยเป็นหลักเนาะแต่ว่าที่เก่งเท่าร่างสมบูรณ์ร่างสุดยอดมีไหมก็มีครับผมแต่ว่าให้เข้าใจว่าดิจิมอนร่าง armor เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเภทฟรีเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีการแตกสายพันธุ์มาจากดิจิมอนประเภทฟรีทั้ง5ตัวที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นะครับที่จริงตัดสปาดามอนออกไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกวีมอนวอร์มอนฮอกมอนอย่างเงี้ยเขาใช้ดิจิเมนทัลเขาเป็นประเภทฟรีอยู่แล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นประเภทฟรีอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าดิจิเมนทัลมันเป็นไอเทมที่อยู่ในยุคบรรพกาลแล้วก็มีคุณสมบัติของการเปลี่ยนดิจิมอนให้ยังเป็นประเภทฟรีอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีดิจิมอนบางประเภทนะครับผมอย่างตัวปาตามอนแล้วก็เทลมอนอย่างนี้สามารถที่จะมารับพลังของดิจิเมนทัลซึ่งตัวปาตามอนเนี่ยเป็นประเภท Data เทลมอนเป็นประเภทวัคซีนแต่ว่าพอได้รับพลังของดิจิเมนทัลแล้วก็เปลี่ยนร่างไปเป็นตัวนู้นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะถูกจัดให้อยู่ในประเภทฟรีซะส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็ถ้าใครกำลังเข้าใจว่าเฮ้ยดิจิมอนประเภทฟรีต้องเป็นดิจิมอน armor เท่านั้นในแง่ของร่างโตเต็มวัยขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับผมถ้าเกิดว่าวีมอนมีการวิวัฒนาการไปอย่างเงี้ยครับกลายเป็น X วีมอนอย่างนี้ก็ยังอยู่ในประเภทฟรีอยู่นะแล้วก็ถ้าวิวัฒนาการไปอีกไพดรามอนอย่างนี้ที่เป็นแบบร่างสมบูรณ์แล้วเนาะที่เป็นร่างโจเกรสอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นประเภทฟรีนะครับผมเพราะว่า ร่างโจเกรสของไพดามอนอย่างเงี้ยมันเกิดจากวอร์มอนแล้วก็วีมอนที่เป็นดิจิมอนที่เป็นประเภทฟรีทั้งคู่ก็ไม่มีเหตุผลที่มันจะต้องแตกสายไปเป็นประเภทอื่นครับก็ถ้านับให้อยู่ในสายพันธุ์ก็ยังเป็นประเภทฟรีและแน่นอนว่าดิจิมอนที่เป็นร่างสุดยอดอย่างตัว Imperial Dramon อย่างนี้ที่มาจากสายพันธุ์ของไพดามอนก็เป็นประเภทฟรีเช่นกันครับต่อมาจะเป็นประเภท variable บ้างนะครับผมประเภท variable เนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจคอนเซปต์เดียวกับของ Digimon Armor ได้เลยครับคือดิจิมอนที่เป็นประเภท variable จะเป็นดิจิมอนอยู่ในระดับไฮบริดครับซึ่งตัวนี้วิธีการอธิบายมันจะน้อยกว่าของ Digimon Armor เนาะเพราะว่าตัวของ Spirit เองอย่างเงี้ยมันก็มีคอนเซปต์คล้ายๆ Digimon Armor ตรงที่ว่ามันเป็นไอเทมที่ทำให้ดิจิมอนตัวหนึ่งเนี่ยสามารถวิวัฒนาการไปได้นะครับแต่ว่าของ Armor มันจะมีการเซตวิวัฒนาการมาดีกว่าครับผมก็คือว่า Veemon ใช้ Digimental แห่งไฟกลายเป็น Flamedramon ใช่ไหมแล้วถ้า Wormmon ใช้ Digimental แห่งไฟแห่งความกล้าอย่างเงี้ยกลายเป็น Shadedramon มันก็จะมีการแบบจับคู่ Digimental กับดิจิมอนเนี่ยที่มันค่อนข้างตรงตัวนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ย Veemon หรือ Wormmon ถ้าเกิดว่าไปใช้สปิริตแห่งไฟที่เป็น human เหมือนกันอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นอากูนิมอนเหมือนกันครับผมใครใช้ Digimental อันไหนจะเป็นดิจิมอนตัวไหนอันเนี้ยไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้สปิริตอันเนี้ยรู้แน่นอนว่ากลายเป็นตัวนี้แน่ๆนะครับผมดิจิมอนที่เป็นระดับไฮบริดแล้วก็เป็นประเภท variable มันจะมีคุณสมบัติแบบนี้นั่นเองครับดิจิมอนประเภท variable นะครับผมธาตุของมันในตัวของมันเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมอาจจะกลายเป็นวัคซีน Data ไวรัสก็ได้แต่ว่ามันไม่มีใครไปเจาะดูหรอกครับว่าเฮ้ยการแปลงร่างครั้งนี้ที่กลายเป็นสมมุติเป็นวูฟมอนอย่างเงี้ยครับคู่ต่อสู้ก็เหมือนต้องต่อสู้กับตัวของวูฟมอนไปเลยมากกว่าครับผมจะไม่ได้ค่อยมาสนใจหรอกว่าสุดท้ายแล้วไอ้วูฟมอนที่มาต่อสู้เนี่ยมันเป็นประเภทอะไรอยู่วะมันเป็น variable ใช่ไหมมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามคุณสมบัติของคนที่ใช้งานสปิริตถ้ามัวแต่มานั่งคิดมาสนใจอย่างเงี้ยดิจิมอนที่มาต่อสู้กับวูฟมอนอย่างเงี้ยก็แม่งเสียสมาธิอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้มันก็จะต่อสู้กันไปเขาเรียกว่าตามน้ำไปเลยนั่นเองครับและประเภทต่อมาประเภทไม่ระบุชัดเจนนะครับประเภทนี้คือประเภทนี้ครับมันมักจะเกิดกับพวกดิจิมอนที่มีความเป็นปริศนาดิจิมอนที่มันไม่ได้มีศัตรูไม่ได้มีเป้าหมายกับการที่ไปต่อสู้กับดิจิมอนด้วยกันเองครับแต่เป้าหมายของพวกมันส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการกลืนกิน Data กลืนกินข้อมูลใน digital world โดยตรงครับผมเรียกว่าเป็นดิจิมอนที่สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับระบบ network ได้นั่นเองครับถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือจะเป็นดิจิมอนที่ไม่ระบุประเภทครับผมก็สั้นๆแบบนี้เลยนะทีนี้ผมอยากจะยกเคสที่มีการพูดถึงในอนิเมะกับในเกมมาให้นะครับผมคือถ้าเป็นในอนิเมะเนี่ยบอกเลยว่าพูดถึงค่อนข้างน้อยนะครับประเภทของดิจิมอนส่วนใหญ่มันจะเน้นในเรื่องของบทนะครับว่ามีการต่อสู้กันยังไงแล้วต่อสู้กันมันแค่ไหนพระเอกเป็นฝ่ายชนะยังไงอะไรเงี้ยก็คือจะมีการสื่อสารประมาณนั้นแต่ถามว่ามีให้เราเห็นไหมมีการเอาประเภทของดิจิมอนมาอ้างไหมอย่างนี้ก็มีนะครับผมคืออย่างออกามอนอย่างเงี้ยในตอนจบของดิจิมอนภาค Adventure เขาก็เคยพูดว่าฉันเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสนะฉันจะมาอยู่ร่วมกับพวกวัคซีน Data อย่างคุณนายได้ยังไงกันนะครับมันก็สื่อให้เห็นแล้วนะว่าดิจิมอนประเภทไวรัสเนี่ยบางทีมันก็ไม่ถูกกับดิจิมอนที่เป็นประเภทอื่นๆนอกจากตัวของมันเองหรือกระทั่งว่าตัวของมันเองก็ไม่ค่อยถูกกับดิจิมอนอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นข้อสังเกตที่มักเห็นได้ในอนิเมะนะครับก็คือว่าดิจิมอนที่เป็นตัวร้ายส่วนใหญ่ก็คือจะจัดอยู่ในประเภทไวรัสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแวมเดมอนใช่ไหม Dark Master เนี่ยมี 3 ตัวเป็นไวรัสแล้วก็มีตัวเดียวเป็น Data หรือกระทั่ง Black War Greymon ที่มาในของภาค 2 อย่างนี้หรือศัตรูที่เป็นแบบว่าระดับ 7 จอมมารใช่ไหมเบลเซฟมอนอย่างนี้ลูเจมอนอย่างเงี้ยเป็นดิจิมอนประเภทไวรัสทั้งหมดเลยครับแต่ต้อง remark ตืดๆไว้ว่าเป็นรูเจมอนที่อยู่ใน Fall Down Mode เป็นต้นไปแล้วนั่นเองครับแต่ที่ว่าประเภทของดิจิมอนจะมีปัจจัยที่สำคัญกับเรื่องราวเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นในเกมเนาะเพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะส่งผลต่อคุณสมบัติที่บอกไว้ตอนต้นเลยว่าวัคซีนชนะไวรัสไวรัสชนะ Data Data ชนะวัคซีนอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะมีการระบุตรงนี้ไว้ฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคนที่เล่นเกมจะแม่นเรื่องประเภทของดิจิมอนมากกว่าครับเอาตรงๆนะผมก็เป็นสายอนิเมะนะครับผมไม่ได้เป็นสายเล่นเกมขนาดนั้นนะแต่ก็พอรู้ข้อมูลจากการที่ว่าต้องทำคลิปดิจิมอนนี่แหละครับคือคนที่ไปเล่นเกมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ประเภทปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าการเล่นของเรามันจะเสียเวลามันต้องแบบว่าต่อสู้อย่างยากลำบากอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ประเภทของดิจิมอนที่มีอยู่ในเกมเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเกมเมอร์สายดิจิมอนอย่างนี้ต้องรู้เอาไว้นั่นเองครับทีนี้มันใช้ในการต่อสู้อย่างเดียวไหมก็ไม่นะครับผมที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบเกมยุคเก่าแก่เลยอย่างดิจิมอนเวิลด์1กับเวิลด์2อย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของการเอาประเภทมาอ้างอิงในการที่จะดำเนินเนื้อเรื่องนะครับถ้าเป็นอย่างของ World 2อย่างนี้จำได้ว่าเวลาที่จะมีการผสมพันธุ์ดิจิมอนนะครับถ้าเกิดว่าดิจิมอน Data ผสมพันธุ์กับดิจิมอนไวรัสไวรัสชนะ Data ใช่ไหมครับดิจิมอนที่ออกมาก็จะกลายเป็นดิจิมอนไวรัสอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเอา Data ไปผสมพันธุ์กับวัคซีน Data ชนะวัคซีนก็จะเกิดออกมาเป็นดิจิมอนที่เป็น Data นั่นเองครับมันก็จะเอาเรื่องราวของการชนะทางมาพูดได้ในมุมนี้เหมือนกันนะครับหรือในของดิจิมอนเวิลด์1อันนี้ก็คลาสสิกเลยมันจะมีบางสถานที่ที่เข้าได้เฉพาะดิจิมอนไวรัสบางสถานที่เข้าได้เฉพาะดิจิมอนวัคซีนอย่างนี้เนาะคือถ้าอย่างเป็นคฤหาสน์ของตัวแวมเดมอนอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอาดิจิมอนเข้าไปเราต้องใช้ดิจิมอนไวรัสเท่านั้นครับผมถึงจะเข้าไปได้ถ้าเราพาดิจิมอนวัคซีนไปอย่างนี้มันจะไม่ให้เข้าเลยหรือกระทั่งคฤหาสน์น้ำแข็งที่เราจะได้ไปเจอแองเจมอนอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือมีการกำหนดเหมือนกันว่าต้องใช้ดิจิมอนวัคซีนนะครับถึงจะเข้าไปได้เนาะคือแบบถ้ารู้อย่างเงี้ยในส่วนของเกมในส่วนของอนิเมะว่าเฮ้ยพวกประเภทของดิจิมอนมันสามารถส่งผลอะไรได้แบบนี้เลยนะอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นข้อมูลที่สนุกดีนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพวกประเภทดิจิมอนนะครับที่ผมหยิบมาพูดคุยแล้วก็อธิบายให้กับทุกคนฟังนะถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับผมมีข้อมูลเสริมตรงไหนหรืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับประเภทของดิจิมอนอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ